คือใส่ผ้าเช็ดตัวอ๋อไม่ใช่ครับเป็นเป็นเป็น
แล้วกันห้าเบิร์ดอีกเฮ็ดจังไดบัดนี้
ฮะ เป็นชุดเป็นเป็นชุดเพิ่นครับบ่แม่นบ่แม่นผ้าเช็ดตัวเด้อครับ ผู้ใดสิไปหาผ้าเช็ดตัวมาอะไร ก็ต้องเอาไป
มันเป็นชุดมันเป็นชุด
มีไม่มีเสื้อ
มันเป็นชุดมันเป็นชุดจังสิ
เอาเสื้อ
มันเป็นชุดจังสิ
เอาเสื้อเชิ้ตไม่ไม่มีเสื้อเชิ้ต
มันเป็นชุดมันเป็นเดทมันเป็นเดท หนูเป็นคนมักใส่อย่างแบบนี้มันสบายดี
บ่มีบ่มีผ้าพันคอหรือเสื้อคลุมบ่
มีแต่ชุดคลุมชุดคลุมแต่งตัวเนี่ยค่ะ มันก็จะเหมือนเหมือนจะอาบน้ำเกินไปไหม เข้าใจ มันคือ ผ้าเช็ดตัวหมดเลยนี่
มันก็เหมือนอยู่
ห่วงแล้ว เดี๋ยวสายตา ห่วงก็บ่บอก อุ้ยแกชอบแกชอบคนแต่งตัวแบบนี้ ใช่ไหม เอา ไม่ตอบ เอาผ้ามาแบ่งไปส่งเล่าแม่ผู้ใด
โอ้ก็ชอบ
เขาบอกให้ปล่อยผมปล่อยไม่ได้หรอก มันฟู
เจ็บ ก็ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ไม่มันได้อยู่ปล่อยเลย
ไม่เอา ข่อยก็ห่วงแอนคือกันมีผ้าคลุมบ่ ข่อยเอาสิขออนุญาตใส่ใส่เป็น เสื้อชุดนอนได้ไหม
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกบ่เป็นไรหรอกตามนั้นแหละ
ได้ไหม